เตรียมพร้อมรับชีวิตวิถีใหม่ของคนไทย ด้วย True VROOM ห้องประชุมเสมือนจริง ที่จะทำให้การประชุม การเรียน หรือการสอนออนไลน์ เป็นเรื่องง่าย ใช้ได้ทุกที่ทุกเวลา เริ่มใช้งานง่ายๆ แค่ 3 ขั้นตอน 1. เปิดใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน หรือเว็บไซต์ True VROOM 2. ตั้งชื่อห้องสนทนา 3. ส่งลิงก์เชิญผู้ร่วมประชุมได้เลย มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่ครบกว่า ทั้งแชร์หน้าจอ แชทพูดคุยสอบถาม ปุ่มยกมือ Whiteboard พร้อมประชุมได้ต่อเนื่อง รองรับสูงสุดถึง 150 คน เพียงเท่านี้ก็ใช้ชีวิตวิถีใหม่ได้ง่ายกว่า สะดวกกว่า พิเศษลูกค้า TrueMove H ใช้งานผ่านแอปพลิเคชันฟรี ไม่เสียค่าเน็ตตั้งแต่ 25 มีนาคม 2563 ถึง 30 มิถุนายน 2564 ดาวน์โหลดเลยวันนี้ หรือใช้งานผ่านเว็บไซต์ True VROOM